สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพามากินต้มนะจ้า ต้มจับ ต้มจับ มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้อง <laughs> อาหารเช้าของเฮามื้อนี้เนาะจ้ากินแค่นี้ก็พอจ้ากินแค่นี้ก็พอ บ่ได้ห่อแหนมจ้ะพี่น้อง 2-3 มื้อแล้วบ่สบาย แซ่บๆพี่น้อง บ่ได้เอาช้อนส้อมขึ้นมา หมูเด้ง <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ สดฮ้อนๆเนาะพี่น้อง บ่ค่อยสบาย เลยบ่ได้ห่อแหนม ลูกค้าก็มาถามหาหลายอยู่จ้ะ สดฮ้อนๆก็เหี่ยย่อย เหี่ยย่อยเหี่ยยัง บ่ได้เอาส้อมขึ้นมาก็สิกินยากจักหน่อยเนาะจ้ะ หยุดมาหลายมื้อ เป็นหวัด <coughs> บรรยากาศอันฮ้อนๆหนาวๆเนาะจ้ะพี่น้อง หยุดบ่ได้ห่อแหนม2 มื้อ3 มื้อ 4 มื้อนี้ <laughs> แซ่บๆพี่น้อง แซ่บคัก <laughs> เป็นหวัดเนาะจ้าสดฮ้อนๆส่วงวะ กินสีเผ็ดๆจักหน่อย หมูเด้ง ได้หลายหลายจ้ะ ถ้าเปิดพัดลมก็หนาว บ่ได้เปิดแอร์ <laughs> บรรยากาศมันหนาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า มื้อนี้การทรงเป็นสีฮ้อนๆอยู่จ้ะ สดอันนี้ฮ้อนๆ ฮ้อนๆเผ็ดๆเนาะจ้ะ เคยไปกินร้านหนึ่งเนาะจ้ะอยู่ทางตลาดโต้รุ่ง มันสิเป็นเส้นน้อยๆเด้จ้ะพี่น้อง บ่เส้นใหญ่จังซี่ เส้นน้อยๆฝอยๆ แต่ว่าก็แซ่บคือกันจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็กินได้ส่ำอิ่มเนาะจ้ะ หรือว่าเป็นเพราะบ่สบาย ก็เลยกินบ่ได้หลาย คันว่าบ่หลายก็สิเบิดถ้วยอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เนาะ ขนาดว่ากินบ่หลาย เอาละส่ำนี้เนาะ ตักกินตอนหมูเบิดก่อนพี่น้อง เสียดายของ อิ่มแล้วพี่น้อง บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วจ้ะ ต้มจับนะจ๊ะ ต้มจับ ต้มอุด้ง แซ่บๆ นะจ๊ะ ร้านประจำ พ่อช่างนนท์ลาวซื้อมาให้จ้ะ เจ้านี้แซ่บๆ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่อ้วนนำแน่เนาะจ้า อย่าข้ามโฆษณาเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้แม่อ้วนเด้อจ้า เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ